โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับผมวันนี้มากับคอนเทนต์เทคนิคการคัด rune กันนะครับผมวันนี้เป็น rune พวก stat ต่างๆ แล้วกันที่ผมพูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rune เรื่องของพลังที่เพิ่ม เอช พี rune เรื่องของสมาธิที่เพิ่มแม่นยำ rune เรื่องของทนทานที่เพิ่มในเรื่องของต้านทานนะครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องของดาบเรื่องของ rune เพิ่มพูน rune แม่นยำ rune อดทน หรือ rune ไร้อัตลักษณ์นะครับผม rune พวกนี้เวลาเก็บเขาเก็บกันยังไงนะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับผมคลิปนี้จะไปกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็พยายามที่จะกระชับที่สุดเพื่อไม่ให้ทุกคนเบื่อหรือดูคลิปนี้นานเกินไปนะครับผมผมจะพูดถึงแค่ rune stat ต่างๆนะครับผม rune stat ต่างๆเป็นยังไง rune ที่เพิ่มในเรื่องของ stack นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์สิบห้า สมาธิที่เพิ่มแม่นยำ ยี่สิบ อะไรแบบนี้นะครับผมเอาง่ายๆเลย rune stack ก็คือ rune ที่เพิ่มอ่า stack แบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวที่ไม่ใช่ความสามารถนะครับทุกคนอย่าง rune stun ก็จะเป็นความสามารถที่เพิ่มขึ้นมานะครับผม rune อี เอ็กซ์ ที่เพิ่มความสามารถได้ turn ขึ้นมาประมาณนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมมามาดูกันนะครับช่องสองของ rune stat ต่างๆเลยที่เขานิยมกันเก็บจริงๆก็พวก Speed เอช พี Attack แล้วก็ Defense นะครับผม rune ที่เขาเก็บนะครับสำหรับช่องสองเลยนะทุกคนก็ถ้าสมมุติว่าเล่นเป็นสาย damage เลยก็เป็น speed นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ cri rate มีเรื่องของ cri dam มีเรื่องของอ่า เอช พี กับ Attack นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสาย เอช พี ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของอ่า speed เป็นหลักมีเรื่องของ Attack ติดมาด้วยก็จะโอเคมากๆมอนบางตัวที่ไม่ใช้ cri rate เลยก็ใช้เป็น Attack แทนก็ได้หรือว่าใช้เป็นพวกต้านทานหรือแม่นยำมาเสริมตัวของมอนก็ได้นะครับผมส่วนเรื่องของสาย Defense นะทุกคนสาย Defense ที่ผมเจอมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของ speed เป็นหลักแล้วก็มีพวกอ่า cri rate cri dam ต้านทานนะครับผมบางตัวก็เล่นเป็นเปิดเกาะอย่างแพนด้าลมอะไรอย่างเงี้ยเปิดเกาะแล้วก็ทำ damage รุนแรงตาม defense ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีพวก speed ตามมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูโอเคมากๆนะครับสำหรับช่องสองที่เขาเก็บกันพวก stat ต่างๆเลยนะครับแล้วก็ขอบอกก่อนเลยนะ rune พวกนี้นะทุกคนสามารถเอาไป broken ได้หมดเลยนะไม่จำเป็นต้องใส่แค่สองเซตนะครับผมสามารถใส่ สามสี่ เซตก็ได้หรือว่าสามารถไปเดี่ยวๆก็ได้โดยที่ไม่ต้องสนใจในเรื่องของอ่าความสามารถของ rune นะครับผมส่วนช่องสี่นะครับผมที่นิยมเก็บกันเลยก็จะเป็น cri rate cri dam แล้วก็มี เอช พี Attack แล้วก็ Defense นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนถ้าสมมุติว่าเป็น cri rate จริงๆก็เน้นในเรื่องของ speed เป็นหลักเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ Attack มีเรื่องของ เอช พี นะครับผมที่ผมสังเกตมาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนถ้าสมมุติว่าเล่นเป็นสาย cri rate อ่ะมันจะทำ stack มอนได้ง่ายขึ้นนะครับผม speed มันจะสูงขึ้น Attack มันจะดู balance นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้แบบแรงเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผม ส่วนต่อมา cri dam นะครับผม cri dam ก็เล่นเป็น speed เป็นหลักเลย แล้วก็มีเรื่องของ cri rate แล้วก็มีเรื่องของ Attack หรือ เอช พี ตามมาก็ได้ หรือจะเป็น Defense ก็ได้นะครับผมถ้าบางตัวที่แรงตาม Defense ก็ใส่เป็น cri dam ก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะทุกคน แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสาย damage จริงๆ ก็เน้นในเรื่องของ cri rate ก่อนนะครับผมแล้วก็มี speed ติดมานิดๆหน่อยๆ ก็โอเคแล้วนะครับทุกคนแล้วแต่ตัวด้วยว่า speed ตัวนั้นควรประมาณเท่าไหร่ เราตั้งอ่า speed ตัวนั้นเท่าไหร่นะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ stat ต่างๆ อย่าง เอช พี ก็เน้นในเรื่องของ speed เป็นหลักเลยนะครับผมเพราะว่ามีหลายตัวเหมือนกันที่เป็น support นะครับก็เน้นเป็น speed แล้วก็มีเรื่องของ Defense ติดมาด้วยก็จะดูโอเคมากๆ ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็น Defense เลยก็จะมีอีกสายหนึ่งที่เป็น Damage Defense โดยที่ไม่สนใจเรื่องของ cri rate cri dam เลยนะครับผมเป็น Defense ล้วนๆ ก็เน้นเป็น speed นำแล้วก็มีเรื่องของ เอช พี ติดมาด้วยก็จะดูโอเคมากๆ แล้วก็มีแม่นยำติดห้อยมาด้วยก็จะดูโอเคนะครับผมเพราะว่าสายพวกนี้จะเน้นในเรื่องของ ซี ซี ด้วยนะครับผมส่วนต่อมา Attack เลยนะครับผมสำหรับสายนี้ Attack ก็เน้นในเรื่องของ speed เลยนะครับผมส่วนมากอะ Attack อะมันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ heal ตาม Attack เอย damage ตาม Attack เอยอะไรอย่างนี้ อย่างโอนิมูชะที่แรงตาม Attack โดยที่ไม่สนใจ cri rate cri dam เลย ก็เน้นในเรื่องของ speed ไปเลยนะครับผมแล้วก็มี เอช พี ติดมาด้วยก็จะดูโอเคแล้วนะครับ มาส่วนช่อง หก กันนะครับผมช่อง หก เลยนะทุกคนก็เน้นในเรื่องของ เอช พี Attack Defense ต้านทานแล้วก็แม่นยำนะครับผมอืมสามารถใส่ได้หมดเลยนะทุกคนยกเว้นไออ่า เอช พี ดิบอ่า Attack ดิบ แล้วก็ Defense ดิบนะครับผมส่วนมากก็จะเน้น สาม stack หลักนี้ก่อนเลย เอช พี Attack แล้วก็ Defense แล้วก็ตามมาด้วยต้านทานกับแม่นยำอันนี้ควรเก็บเหมือนกันนะ สมมุติว่าเราจะโม rune บางตัวที่อยากจะแม่นยำเยอะๆ มี speed สูงๆ อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอาแม่นยำไปเลยก็ได้ แล้วก็ทำ stack ช่องอื่นที่มันแบบมี speed สูงๆไปเลย แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องของแม่นยำนะครับผมอืมก็ถือว่าช่อง หก สามารถแบกแม่นยำได้เหมือนกันนะครับทุกคน ถ้าสมมุติว่าเล่นเป็น เอช พี ช่อง หก นะผมเน้นในเรื่องของ speed เป็นหลักมีอ่า defense ติดมาด้วยก็จะดูโอเคมากๆ แล้วบางตัวที่มีความถึกด้วยมีอะไรนู่นนี่นั่นด้วยก็เน้นในเรื่องของอ่ามี Attack ติดมาด้วยก็จะดูโอเคนะครับผมสำหรับตัว damage ที่เน้นความถึกขึ้นมานิดหนึ่งส่วนมากช่อง หก อ่ะช่วงพวก damage อ่ะมักจะใส่ เอช พี กันนะครับผมอืมส่วนต่อมานะครับผมเป็น Attack เลย Attack ก็จะเป็นตัว damage ที่จ๋าๆเปิดก่อนทำให้จบเกมได้ ก็จะเน้นในเรื่องของ speed เป็นหลักมี cri rate ติดมาด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของ เอช พี ด้วย สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ออกก่อนศัตรูโจมตีเราก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถยืนถึกได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นมีประมาณนี้ก็จะดูโอเคแล้วนะครับสำหรับสาย Attack เนาะส่วนต่อมาสาย Defense เหมือนกันเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเป็น Defense จ๋าๆเลยโดยที่ไม่สนใจในเรื่องของ cri rate cri dam ก็เน้นในเรื่องของ speed เป็นหลักเลย แล้วก็มี เอช พี ติดมาด้วยก็จะดูโอเคมากๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องของแม่นยำก็จะดูโอเค มากขึ้นนะครับผม ส่วนต่อมาถ้าสมมุติว่าเล่นเป็นสาย crit rate crit dam ก็จะเป็น speed เป็นหลักมี crit rate มาด้วย แล้วก็อ่า crit dam จริงๆไม่ต้องสนใจมาก มีเรื่องของ เอช พี ติดมาด้วยก็จะดูโอเคนะครับผมสำหรับช่อง หก สำหรับ อ่า rune stack ต่างๆนะครับ ส่วนต่อมาช่อง หนึ่งสามห้า นะผมที่ผมแนะนำจริงๆจะมี สอง แบบนะทุกคนก็เน้นในเรื่องของ สอง stack นี้เป็นหลักนะครับ สมมุติว่าถ้าได้ speed มานะครับผมก็ถ้ามันลง speed เยอะก็สามารถเก็บได้เลยนะครับทุกคน แต่ถ้ามันลงในเรื่องของ crit rate เยอะก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะครับผม สองอย่างเนี่ยสำคัญนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า stack โดยรวมนะทุกคนพวก เอช พี พวก Attack หรือว่าพวก Defense ที่มันลงแบบเต็มเม็ดเต็มเหนียวนะครับผมอย่างสมมุติว่าถ้าได้ rune ส้มมานะครับทุกคนได้ rune ส้มมาแล้วมันบวกแบบ เต็ม max จริงๆนะครับผม rune ส้มมาปุ๊บเริ่มต้น แปด อย่างเงี้ยแล้วบวกไป สามสิบสอง อย่างเงี้ยก็จะเป็น สี่สิบ พอดีหรือ สามสิบแปด หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถเก็บได้เหมือนกันนะผมอย่าง stack ต่างๆอะไรพวกนี้นะทุกคนอืมก็เน้นในเรื่องของสูงๆเอาไว้ก่อนสักประมาณ สามสิบห้า บวกๆผมก็ว่าน่าจะเก็บแล้วนะครับผมอืมพวก stack พวกนี้นะครับทุกคนก็สามารถเอาไปโม rune ได้เหมือนกันเป็น rune ที่แบก stack ข้างใดข้างหนึ่งได้นะครับผมถ้าสมมุติว่าผมจะโมเรื่องของโจ๊กน้ำที่วางระเบิดจัดๆเลยนะครับผมก็จะเน้นในเรื่องของ Attack นะทุกคนถ้าสมมุติว่า Attack นี่ สามสิบห้า บวกอย่างเงี้ย ยี่สิบแปด บวกอย่างเงี้ยผมก็เก็บเหมือนกันนะ เผื่อไว้สำหรับอ่าโม rune พวกโจ๊กได้นะครับผมอืมพวกนี้ก็เล่นได้หลากหลายนะทุกคนสำหรับ rune stack มันไม่ได้ไม่มีค่าแค่ว่าเราเอาไปโม rune ยังไงมากกว่าสำหรับ rune stack ต่างๆเนาะก็จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับผมแบบคร่าวๆที่เวลาผมคัด rune พวก stack ต่างๆแบบนี้นะครับทุกคนเผื่อแบบว่าทุกคนฟาร์มมาแล้วแบบเนอะได้ rune แบบนี้อีกแล้วขายทิ้งขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับผมเอามาโม rune เล่นใน RTA ใน Guild War Siege War ได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคคลิปวิดีโอนี้ขอให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
And I stay dead, then will